คลิปนี้นะคะก็เป็นตะลุยคำศัพท์ภาษาเยอรมัน ระดับ A zwei ก่อนเข้าไปรับชมคลิปนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันในการกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามก่อนเข้าไปรับชมคลิปนะคะ คำศัพท์คำแรกในวันนี้นะคะก็คือ sich bedanken sich bedanken แปลว่าขอบคุณ คำนี้จะมี reflexive เสมอเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาผ่านคำกริยานี้กันเนาะ sich bedanken bedankt sich hat sich bedankt อีกครั้งนะคะ sich bedanken bedankt sich hat sich bedankt แปลว่าขอบคุณ อย่างเช่นตัวอย่าง Ich möchte mich noch einmal sehr herzlich für Ihre Hilfe bedanken. Ich möchte mich noch einmal sehr herzlich für Ihre Hilfe bedanken. ฉันอยากจะขอบคุณอีกสักครั้ง noch einmal แปลว่าอีกสักครั้ง sehr herzlich แปลว่าอย่างจริงใจอย่างสุดซึ้งเลย für Ihre Hilfe สำหรับการช่วยเหลือของคุณ คำศัพท์ต่อไปนะคะ bedeuten bedeuten หมายความว่า เรามาผันคำกริยานี้นะคะ bedeuten bedeutet hat bedeutet อีกครั้งนะคะ bedeuten bedeutet hat bedeutet แปลว่าหมายความว่า เราไปดูตัวอย่างนะคะ Was bedeutet das Wort? Was bedeutet das Wort? คำศัพท์คำนี้หมายความว่าอะไรคะ Was ก็แปลว่าอะไรเนาะ มันเป็น W-Frage คำกริยาจะอยู่ในตำแหน่งที่สองใช่ไหมคะ bedeutet เท่ากับหมายความว่า das Wort คำศัพท์คำนี้ ดังนั้นนะคะ Was bedeutet das Wort? คำศัพท์คำนี้หมายความว่าอะไรคะ คำศัพท์ต่อไปนะคะ เป็นคำกริยาเนาะ beeilen คำนี้แปลว่า รีบ หรือเร่งรีบ จะมี reflexive เสมอเลยนะคะ ดอกจันไว้เลย จะเป็นมี reflexive เสมอเลย ก็คือ sich beeilen sich beeilen แปลว่ารีบหรือเร่งรีบ เหมือนกับคำในภาษาอังกฤษนะคะ hurry hurry ที่แปลว่ารีบหรือเร่งรีบนะคะ เรามาผันคำกริยานี้กันเนาะ Sich beeilen beeilt sich hat sich beeilt อีกครั้งนะคะ sich beeilen beeilt sich hat sich beeilt แปลว่ารีบหรือเร่งรีบ ส่วนคำนามของมันนะคะก็คือ die eilen die eilen แปลว่ารีบหรือเร่งรีบเนาะ มันเป็นคำนามนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างเนาะ Kannst du dich bitte beeilen? Kannst du dich bitte beeilen? คุณสามารถรีบหน่อยได้ไหมคะ Der Bus fährt gleich ab. Der Bus fährt gleich ab. Der Bus ก็แปลว่ารถบัสใช่ไหมคะ รถบัสเนี่ย fährt ab ก็มาจากคำกริยา abfahren ที่แปลว่าออกเดินทางนะคะ Gleich แปลว่าในเร็วๆนี้ทันทีนี้นะคะ Der Bus fährt gleich ab. รถบัสเนี่ยจะออกเดินทางแล้วนะ จะออกเดินทางในเร็วๆนี้แล้วนะ Kannst du dich bitte beeilen? คุณสามารถเร่งรีบหน่อยได้ไหม คุณสามารถเร็วๆหน่อยได้ไหม Beeilen นะคะ ก็คือ sich beeilen มันจะแปลว่า schnell machen ก็คือทำให้เร็วๆหน่อย เร่งรีบหน่อยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคำศัพท์ beenden beenden แปลว่าจบเสร็จสิ้นเลิกลา beenden จบเสร็จสิ้นเลิกลา เรามาผันคำกริยานี้กันเนาะ beenden beendet hat beendet อีกครั้งค่ะ beenden beendet hat beendet แปลว่าจบเสร็จสิ้นเลิกลา อย่างเช่นตัวอย่าง Du musst deine Ausbildung auf jeden Fall beenden. Du musst แปลว่าคุณจำเป็นที่จะต้อง Deine Ausbildung Deine Ausbildung ก็แปลว่าการศึกษานะคะ หรือการเรียนเนาะ Auf jeden Fall แปลว่าอย่างแน่นอน Auf jeden Fall แปลว่าอย่างแน่นอนนะคะ Beenden แปลว่าจบ ทำให้จบ ทำให้เสร็จสิ้น คุณเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเอ่อจบการศึกษาของคุณอย่างแน่นอนเลยนะ Du musst deine Ausbildung auf jeden Fall beenden. ต่อไปนะคะ คำสุดท้ายของวันนี้ก็คือคำว่า beginnen beginnen แปลว่าเริ่มต้น เรามาผันคำกริยานี้กันค่ะ beginnen beginnt hat begonnen beginnen beginnt hat begonnen แปลว่าเริ่มต้นนะคะ คำนามของมันก็คือ der be der Beginn der Beginn อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ Das Spiel beginnt um fünfzehn Uhr dreißig.
Das Spiel beginnt um fünfzehn Uhr dreißig. Das Spiel ก็แปลว่าเกมนี้หรือการแข่งขันอันนี้ Beginnt ก็มาจาก beginnen แปลว่าเริ่มต้นหรือจะเริ่ม um fünfzehn Uhr dreißig จะเริ่มณเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ